Breeze Power 5 in 1 ขจัดคราบเร็วไม่ต้องแช่นาน
ที่ห้องประชุมพระพุทธมหาธรรมราชาชั้น 2 พุทธอุทยานเพชรบุรีอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ นายโยภาโตสงวนวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์และดรวิสารโคสิตานนท์ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ร่วมประชุมคณะกรรมการบริหารสภาวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์โดยมีที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิคณะกรรมการสภาวัฒนธรรมจังหวัดประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอและนักวิชาการวัฒนธรรมผู้ประสานงานอำเภอทุกอำเภอเข้าร่วมประชุมเพื่อซักซ้อมความเข้าใจเกี่ยวกับการคัดเลือกเพื่อให้ได้มาซึ่งคณะกรรมการบริหารสภาวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ในทุกระดับชุดใหม่ซึ่งจะใช้การเลือกตั้งในรูปแบบใหม่โดยกำหนดให้สภาวัฒนธรรมดำเนินการเองเพื่อให้เกิดจากความต้องการของคนในพื้นที่อย่างแท้จริงและเกิดการบูรณาการร่วมกันของคนในชุมชนซึ่งจะสร้างความเข้มแข็งและความยั่งยืนให้กับท้องถิ่นได้ทางนี้ที่ประชุมได้ให้ประธานสภาวัฒนธรรมทั้ง 11 อำเภอรายงานผลการดำเนินงานของสภาวัฒนธรรมอำเภอที่ผ่านมาพร้อมกันนี้นางเยาวภาโตสงวนวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นผู้แทนของกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมมอบกิตติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติให้กับคณะกรรมการสภาวัฒนธรรมและผู้ที่เกี่ยวข้องในการขับเคลื่อนงานวัฒนธรรมในจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นจำนวน 57 รายอันหนึ่งเพื่อการดำเนินการให้ได้มาซึ่งคณะกรรมการสภาวัฒนธรรมชุดใหม่ดำรงตำแหน่งแทนคณะกรรมการชุดเก่าที่ครบวาระ 3 ปีตามที่กำหนดในกฎกระทรวงวัฒนธรรมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยโปร่งใสเป็นธรรมและสามารถตรวจสอบได้อีกทั้งเพื่อให้เกิดการเชื่อมโยงการดำเนินงานวัฒนธรรมของสภาวัฒนธรรมระดับต่างๆกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมได้กำหนดการประชุมปรึกษาหารือเพื่อให้ได้มาซึ่งคณะกรรมการสภาวัฒนธรรมตามพระราชบัญญัติวัฒนธรรมแห่งชาติพ.ศ. 2553 และกฎกระทรวงที่เกี่ยวข้องเพื่อให้สมาชิกสภาวัฒนธรรมและผู้แทนองค์กรเครือข่ายวัฒนธรรมที่ได้ยื่นจดแจ้งเป็นเครือข่ายวัฒนธรรมในแต่ละระดับทั่วประเทศได้เข้าร่วมประชุมปรึกษาหารือและคัดเลือกกันเองให้ได้จำนวนและสัดส่วนกรรมการตามที่ได้มีมติร่วมกันภายในกรอบระยะเวลาดังนี้สภาวัฒนธรรมตำบลสภาวัฒนธรรมเทศบาลสภาวัฒนธรรมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษและสภาวัฒนธรรมแขวงดำเนินการระหว่างวันที่ 1 ถึง 30 มกราคม 2564 สภาวัฒนธรรมอำเภอและสภาวัฒนธรรมเขตดำเนินการระหว่างวันที่ 15 กุมภาพันธ์ถึง 15 มีนาคม 2564 และสภาวัฒนธรรมจังหวัด สภาวัฒนธรรมกรุงเทพมหานครดำเนินการระหว่างวันที่ 1-30 เมษายน 2564 และสภาวัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ภายในเดือนมิถุนายน 2564